สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ
ภูค่ะ
มาพบกับพวกเราอีกแล้วในช่องนูกูนูนา
นูน่า
นี่วันนี้ก็เหมือนเดิมตามสไตล์ของเราก็คือ ก็จะมา reaction MV เพลงใหม่ ตอนนี้เป็นคิวของวง
Tomorrow by Together ค่ะ
ใช
จริ่งๆ ชอบจำสลับกันว่า Tomorrow by Together หรือ Together by Tomorrow
By Tomorrow
หรือคือยังไง
ใช่ก็
แต่ว่าวันนี้มาแล้วกับเพลงใหม่
ใช่เพิ่งออกมาแบบสดๆร้อนๆเลย แล้วก็
มึงอย่าพูดว่าสดๆร้อนๆทุกคลิปได้ไหม พอมึงพูดปุ๊บเขาก็รู้หมดว่าจริงๆแล้วมันเพิ่งออก แต่ที่เขาได้ดูกันช้าเนี่ยเพราะว่ากูตัดช้า
อ๋อโอเคก็คือเป็นเพลงเพิ่งออกใหม่ของวงนี้ละกันโอเคนี่
จริง เห็นแบบ เห็นเขาออกไลฟ์อะไรแล้วใช่ปะ พี่ซูบินขาวมากขาวแบบเป็นงง
อ่ะไม่รู้ยังไง
หัวทองตัวขาวแบบ แต่ก็ไม่รู้ในเรื่องยังไงนะคือ
ใช่
ทุกคนอย่ามาแบบว่า อย่ามาหาความว่าต้องการให้เราตีความอะไร เพราะว่า
เพราะว่า
อีค่ายเนี้ย ทำ MV จนเรางงตลอดเวลา
งง
ไม่ว่าจะเป็น NewJeans เอย LE SSERAFIM เอย
แอนทีม
&TEAM เอย
เอองง
ทุกวงงงหมด เพราะฉะนั้นดูเอาขำๆนะจ๊ะ
เปิดได้ไหม Sugar Rush Ride พี่บอมกิว เขาเป็นพี่เราตอนไหน
เขาเป็นพี่เราตอนไหน
ไม่
เออ summer เหรอ ตอนนี้ไม่น่าใช่ summer ของที่นู่นไหม
ไม่รู้เหมือนกันอะ
<laughs> เพลงมันปล่อยช้าหรือเปล่า จริงๆจะออก summer แหละก็คือมาถึงตอนนี้
MV สวยเลยอะชอบสีฟ้าแบบเนี้ย ทำไมแล้วแบบพันกิ่งไม้อะ
Swallow Sugar Rush อุ๊ย Yeah
MV แบบแนวแบบสดชื่นธรรมชาติอย่างงี้
แต่แบบวงนี้แบบ MV เขาชอบฝันฝันในอ่ะ กูก็แบบงง
จินตนาการเนี่ยเหรอ
เนี่ยข่าวมากที่สบินอ่ะ
โอ้โห my god
เออ
ดีขนลุกจริงขนลุก
ฮัลโหล เออ
อืม
เซ็กซี่อ่ะน้องโต ยังจำตอนมีเขาอยู่บนหัวได้เลยอ่ะ ตอนนั้นแบบ
จริง MV เหมือนแบบ
น้องเต้นเหนื่อยแบบ แต่ว่าแบบเด็กมาก
MV เหมือนแบบจินตนาการอะ หล่ออะ แต่ก็ ขาวจริง
โอ้ยเสื้อจะหลุดเสื้อหลุดลาย
แบบวับแวมแวมนิดนึงอะ
เออ
เขาดีมากดีมาโดยตลอด
โดนอะไรไล่ตามเหรอผีเสื้อ
ผีเสื้อเหรอ เอาบอกตรงว่าไม่ดูเนื้อเพลงไม่ดูอะไรเลยดูหน้า <laughs> ดูความหล่ออย่างเดียว
มิซูบินขาวแบบขาวไม่ไหว
แต่น้องชอบสีนี้นะเข้ากับเขาอยู่นะแบบ เท่ดีอ่ะ โชว์แบบโชว์ไหปลาร้าเบาๆ เออเป็นไงล่ะ
เขายื่นมือตลอดเลยเนาะ MV เนี่ย เดี๋ยวก็ยื่นเดี๋ยวก็ยื่น
เหมือนคว้าอะไรสักอย่าง Gimme gimme more นะ
MV นี้คอนเซปต์ก็คือเสื้อลายตก
เซ็กซี่เบาๆแต่ MV ดูสดใสมากนะแต่ท่าเต้นคือแบบ เซ็กซี่มาก Oh my god โอ้โห
เสื้อเหมือน Good Boy Gone Bad เลยอะ
โชว์ไหล่โชว์ไหล่หนึ่ง MV เหมือนแนวแบบฝันๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
อย่าบอกนะกวางยา
คนละค่ายไหม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
สวยอะ MV สวย ฉากนี้ทำดีมากเลย โอ้ แซ่บสุดแล้ว พี่คนนี้ อ้าว
Crush Sugar
จบยัง งงเด้อ
เสื้อผ้าแบบกลุยมากอะ
แล้วภาพแบบไม่น่าเดินทะเลได้
เสื้อผ้าแบบเป็นชิ้นๆ
อ้าว
เออ Tomorrow by Together
By Together งงอ่ะ
เอ้าเขายังเป็นฮิตอยู่เหรอ
ไม่ เป็น
จบไปแล้วค่ะ
ได้เป็น MV ที่
กับ
ทุกอย่างแบบภาพเอาเรื่องภาพก่อนนะสำหรับนี่คิดว่าภาพสวยมากชอบแต่ว่าก็งงธีมนิดนึงแต่ว่าถ้าเต้นกับ feel อะ ถ้าเต้นแบบเซ็กซี่อะแต่แบบ MV คือแบบสดใสมาก
Sugar Rush Ride
แปลว่าอะไรวะ
แปลว่าสิ่งใด
ใช่
เห็นชื่อเพลงตอนแรกอะนึกถึง Wreck It Ralph น้องเพเนโลปี้
เออ
กับอะไรนะเกมของน้องอะเกมขับรถน้องมันชื่อ
ใช่ ใช่
Sugar Rush
ใช่เออ
<laughs> ก็คิดว่าอันเนี้ยไม่รู้เกี่ยวแบบ
น่าจะเป็นแบบขับรถ
เกี่ยวอะไรกับขับรถหรือเปล่าเพราะมีคำว่าไรแต่พอดู MV อ่ะ ไม่เห็นมีเลยมีแต่วิ่งหนี
ใช่
ผีเสื้อ
งงมากแต่ว่า
งงมาก
ลุคก็ดีด้วยนะแบบเพลงก็แนวเพลง
แต่ลุคดีมากเลยคือแบบ มีความ sexual แบบเปิดไหล่
โตอะโตแบบเป็นหนุ่มอะ
มีความตัวเปิดไหล่แบบ
เออใช่ แต่ชอบฉากที่เป็นต้นไม้อะรู้ว่าเป็นฉากแต่ว่ามันแบบเป็นฉากที่แบบ
ฉากมันสวย
สวย เออแล้วก็ชอบแบบถ้าเป็น outdoor ก็ท้องฟ้าก็คือทำแบบทำสีฟ้าแบบสวยมาก ขาวมาก
พี่ซูบินขาวมากทำผมทองแล้วแบบขาวแบบขาวตะโกนอ่ะ
ขาวมาก ขาวจริงขาว
ขาว
ส่วนเพลงก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเพลงแนวแบบนี้แหละของวงนี้เนาะ Tomorrow by Together จะเพลงประมาณเนี้ย
เออวงเนี้ยชอบทำเสียงแบบเหินๆแบบเสียงแบบ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเสียง
อะไรอย่างเงี้ย
ในลำคออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่าจริงๆก็เพลงที่แบบก็ชอบนะแต่ว่าต้องดูบ่อยๆเพราะว่าไม่ค่อยได้ฟังเพลงดูหน้าเดี๋ยวเพราะว่าหรอ
แต่ว่าส่วนตัวชอบเพลงที่แบบมีความหนักกว่านี้แบบว่า
เออ
ชอบ Good Boy Gone Bad มาก
ใช่ใช่เพลงนั้นดีมาก
Loser ก็ชอบอย่างเงี้ยคือแบบว่าชอบที่มีความร็อกแต่ว่าเพลงเนี้ยคือดูแล้วอะ นึกถึง SHINee มากนะ SHINee แบบ
เออ สดใสสดใส
SHINee แบบยุคแรกๆแบบสดใสคือวงเนี้ยมีความคล้ายอยู่
อืม อืมอืม
คือแบบว่าเป็นแบบเป็นรุ่นน้องที่แบบ ตัวเป็นตัวแทนได้เลยอะ
ค่ะ กลิ่นเขามีกลิ่นอายคล้ายๆกัน
จริงจริง
ใช่ แต่อันนี้ก็ชอบแนวเพลงแบบบีทหนักๆเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบ
อืม
เหมือนจะเบาก็ไม่ได้เบานะดูจากท่าแล้วเซ็กซี่มากไม่เบาเลย
อืมอืมอืม
ใช่ ก็อ่ะสำหรับวันนี้ ในการ react เพลง Sugar Rush Ride ของ Tomorrow
ออกเสียงยากมากแม่
ใช่ Tomorrow by Together นะคะก็ รวมๆก็คือชอบเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นอีกหนึ่งวงที่เราก็ตามๆอยู่เหมือนกันของเจนนี้เนาะซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูที่ช่องหลักได้นะคะ สำหรับเราวันนี้ก็คือฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วเราก็มีช่องทางติดตามไม่ติดต่อติดตามอีก2ช่องทางคือ Facebook กับ Twitter นะคะลิงก์จะอยู่ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะ react อะไรกันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บาย
เราจะไปลงเรือกับเขาดีไหมไม่นั่งไม่ได้